สวัสดีครับเช้านี้ ฝนไม่ตกนะครับแต่เมื่อคืนนี้ตกลงมา เช้าแดดแรงมากนะครับ ก็ดีครับจะช่วยให้น้ำมันระเหยขึ้นบ้างนะครับ แต่ความเฉอะแฉะก็ยังมีอยู่นะครับน้ำยังท่วมขังอยู่เพราะว่าดินหน้าบ้านผมเนี่ยเป็นดินถมใหม่แล้วก็เป็นดินดาน ข้างล่างเป็นดินดานเป็นลักษณะดินเหนียวนะครับ น้ำก็ซึมลงช้าแล้วก็ซึมลงยากมากครับ หลังบ้านผมเนี่ย ท่วมบ่อปลาท่วมนาข้าวไปหมดแล้วนะครับท่วมมา2 สัปดาห์แล้ว น้ำไม่ลดเลย ฝนเติมลงมาทุกวันเติมทุกคืนก็หวังว่าวันนี้ ถ้าไม่ตก น้ำส่วนหนึ่งนะครับโดยเฉพาะน้ำส่วนหลังบ้านแล้วก็ น้ำพื้นที่บริเวณหน้าบ้านเนี่ยมันจะระเหยขึ้นบ้างเนาะมันอาจจะช่วยบรรเทาในเรื่องของต้นไม้ ที่กำลังจะเน่าตายอาจจะช่วยได้บ้างนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมพามาดูต้นไม้บางส่วนนะครับ ที่เราปลูกไว้ในกระถางเนี่ย เขารอดตายอย่างแน่นอนไปดูกันครับ นี่พวกอยู่ในกระถางเนี่ย น้ำไม่ท่วมแน่นอนนะครับเราสามารถเคลื่อนย้ายเขาได้ด้วยครับ นี่ครับน้ำท่วมขังครับ กองปุ๋ยหมักผมนะครับ ตั้งแต่ เอาปุ๋ยหมักขึ้นมาเนี่ย ยังไม่แห้งเลย ยังเก็บไม่ได้เลยแบบนี้ไม่ดีนะครับ เก็บไม่ทันจริงๆครับ แบบนี้น้ำฝนจะทำให้ ธาตุอาหารเนี่ยเราละลายไปแต่ก็ยังดีก็ยังเป็นปุ๋ยหมักเนาะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์ยังใช้ประโยชน์ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ธาตุอาหารบางส่วนเนี่ย จะถูกน้ำละลายไปนะครับแบบนี้ไม่ดีครับ มันทำไงได้ครับเพราะว่า หลังจากที่ผมโกยปุ๋ยออกมาโกยออกมาจากวงตะข่าย ฝนก็ตกลงมาเรื่อยๆครับเพราะว่าหลังจากที่เราโกยออกมาแล้วเนี่ยเราจะต้องตากแดดผึ่งแดดให้แห้งประมาณสัก 3-5 วันนะครับพอแห้งแล้วเราถึงจะเก็บไว้ไปใช้ประโยชน์ได้แต่คราวนี้พอหลังจากโกยออกมา โกยได้วัน2 วันฝนตกเลยครับ มันก็เลยยังไม่แห้งสักทีเก็บไม่ได้นะครับ นี่ครับมะนาว นี่ครับ ปลูกในกระถางยางรถยนต์ครับ น้ำยังขังอยู่เลยครับ ติดลูกแล้วนะครับ เพิ่งลงปลูกผมว่าน่าจะประมาณ 7-8 เดือนเองลงปลูกก็ปล่อยให้ติดลูกเลยครับนี่ครับดูครับ นี่3 ลูกนะครับ แป้นจำรัส ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับต้นนี้ครับนี่ครับ ทดลองปล่อยให้ติดลูกดูนะครับ แต่กิ่งก้านเขาเนี่ยสามารถขยายพันธุ์ต่อได้แล้วนะครับ ก็ ติดลูกพอสมควรนะครับ อย่างกิ่งนี้ก็5ลูกเลยครับ นี่ด้านล่างอีกครับ นี่ครับข้อดีของการ ปลูกมะนาวในกระถางยางรถยนต์เนาะครับ หลายคนบอกว่ามันยุ่งยากไปหรือเปล่าทำไมไม่ปลูกลงดินเลยนะครับ ผมเคยปลูกลงดินบริเวณนี้นะครับเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว มะนาวกำลังงามเลยครับพอถึงฤดูฝนเนาะฝนไม่ได้ตกมากแบบนี้ด้วยครับ น้ำตกไม่ได้เยอะแบบนี้นะครับ ปีนี้ตกเยอะกว่า 2-3 ปีที่ผ่านมาด้วยครับ แต่พอตกลงมาเราปลูกลงดินเนี่ย ตกลงมาน้ำขังประมาณ 2-3 วันเนี่ย มะนาวก็รากเน่าตายรากเน่าตายเลยแต่พอปลูกในกระถางยางรถยนต์เนี่ยฝนตกลงมา2 สัปดาห์แล้วนะครับ ต่อเนื่องกันมานะครับตกเกือบทุกวันครับ กลางคืนตกตลอดถ้ากลางวันไม่ตกนี่กลางคืนก็ตกครับ นี่ครับน้ำ ยังขังอยู่เลยนะครับ แต่มะนาวในกระถางยางรถยนต์เนี่ย ยังรอดปลอดภัยแล้วก็แข็งแรงสมบูรณ์นะครับแถมติดลูกด้วยครับ นี่ครับ ย้อนไปดูนะครับวิธีปลูกมะนาวในกระถางยางรถยนต์สังเกตดูนะครับว่า ดินในวงกระถางยางรถยนต์เนี่ยมันยุบตัวลงเนี่ยครับดูครับ รากลอยขึ้นเลย แต่ต้นมะนาวไม่ได้ทรุดลงแล้วก็ต้นมะนาวแข็งแรงมากครับนี่ครับ ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำยันเลยครับ คราวนี้ เมื่อดินมันทรุดลงเราก็สามารถที่จะเติมดินเข้าไปได้อีก ต้นมะนาวไม่ได้ทรุดนะครับเพราะว่าถ้าดินทรุดแล้วมะนาวทรุดตามเนี่ยอาจจะส่งผลทำให้รากของเขาขาดเนาะแล้วทำให้การเจริญเติบโตของเขาเนี่ยชะงักก็ได้หรืออาจจะตายไปเลยครับ วิธีปลูกแบบนี้นะครับ มันช่วยได้ดินจะลดลงนี่ลดลงไปเยอะเลยครับ นี่ครับ ดินมันยุบตัวลงครับเนื่องจากดินที่ผสมปลูกเนี่ย ผมผสมด้วยแกบเผานะครับ แล้วก็ขุยมะพร้าวด้วยนะครับ แล้วก็ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันทำให้ดินปลูกของเราเนี่ยยุบลงเร็วนะครับพอยุบลงเร็วเนี่ย เราก็สามารถที่จะเติมได้เดี๋ยววันนี้ผมเติมดินก่อนนะครับ นี่ครับ ดินที่เราเติมก็เหมือนดินที่ตอนช่วงเราปลูกครับ แต่วันนี้ผมไม่มีแกบดำเนาะครับก็จะเป็นแกบดิบที่ผ่านการหมักแล้วเนี่ยเติมลงไปนะครับ รอบๆเลย ใส่ปุ๋ยหมักด้วยนะครับนี่ผสมปุ๋ยหมักไปด้วยครับ พอนานๆไปสัก 4-5 เดือนดินเขาก็จะยุบลงนะครับ เราก็เติมไปครับ นี่เติมแค่นี้พอครับ ให้รากเขาโผล่ขึ้นมา เหนือพื้นดินบ้างนะครับ เขาจะได้รับอากาศได้รับแสงด้วยครับ โอเคนะครับ ถึงจะปลูกในกระถางเนาะ แต่หน้าฝนฝนตกชุกๆแบบนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของโรครากเน่าเชื้อราต่างๆด้วยนะครับที่มันมากับน้ำฝน ก็ ถ้าท่านใดมีไตรโคโดมาหรือสารกำจัดเชื้อราอย่างอื่น ก็ใส่ไปนะครับเพื่อป้องกันโรครากเน่านะครับ ผมมีน้ำส้มควันไม้ เดี๋ยวใส่น้ำส้มควันไม้ไปกันแล้วกันนะครับ น้ำประมาณ5 ลิตรครับ ใส่น้ำส้มควันไม้ไปประมาณสัก50 ซีซีประมาณเอาเลยครับ ลดไปที่โคนต้นนะครับไม่ต้องลดเยอะนะครับเพราะว่าปกติน้ำมันชุ่มอยู่แล้ว ลดนิดเดียวพอ ลดที่ใบด้วยก็ได้เพื่อกำจัดเชื้อราไล่แมลงด้วยครับ อีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ เป็นแป้นพิจิตรดูแล้วแป้นพิจิตรเนี่ย ไม่ค่อย แข็งแรงสักเท่าไหร่เนาะใบไม่ค่อยสวยงามแต่ก็ติดลูกนะครับนี่ครับ ลงปลูกแค่ประมาณน่าจะ8 เดือน 8 เดือนครับ เป็นลูกชุดแรกครับ ที่ติด ลูกอาจจะไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่ต้องบำรุงนะครับ บำรุงด้วยอาจจะเป็นน้ำหมักหรือฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ป้องกันเชื้อราไปด้วยนะครับ ท่านใดมีไตรโคโดมาจะดีมากๆเลยเนาะผมมีหัวเชื้ออยู่นะครับแต่ก็ยังไม่ได้ทำ ตอนนี้ก็ใช้ น้ำส้มควันไม้ไปก่อนนะครับ นี่ครับ น้ำท่วมจริงๆครับ <laughs> ดินมันไม่ระบายน้ำนะครับ แต่มันตกแบบนี้ต่อเนื่องถึงดินจะดีขนาดไหนนะครับ มันก็ ซึมลงช้าเนาะเพราะว่าด้านล่างนี่ มันอิ่มตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ท่วมขังนะครับ ข้างในเป็นตะไคร้เป็นข่ามีสะเดาดำด้วยต้นหนึ่ง เดี๋ยวจะต้องมาแต่งกิ่งนะครับ กลัวเหมือนกันนะครับน้ำแบบนี้ครับ อาจจะตายได้ต้องเอาดินมาพูนนะครับเดี๋ยว ช่วงบ่ายๆว่างๆนะครับจะ ทำพูนดินไว้ เพราะว่าสะเดาดำเนี่ย ผมเหลือต้นสุดท้ายแล้วครับ ที่เหลือก็ตายหมดแล้ว ตะไคร้งามเลย มะนาวตัวนี้มันก็เอียงมาด้านนี้เพราะว่า นี่ครับ ต้นเชอรี่ กิ่งมันโน้มมาทางนี้นะครับ นี่ก็ต้องแต่งกิ่งนะครับเพื่อให้มะนาวเขาได้แสงแดดนะครับ ตรงนี้ พอมันเป็นร่มเงาเนาะมะนาวมันก็ ออกมาเนี้ยครับ ออกมาหาแสงด้านนี้นะครับ เอียงออกมาด้านนี้ครับ โอ้ น่าจะรอดอยู่นะครับ ชุดนี้ก็น่าจะอีก2 เดือนนะครับ อีกประมาณ 40-50 วันก็เก็บลูกได้แล้วครับ ส่วนกิ่งก้านนะครับ ที่เขาแตกใหม่เนี่ยเดี๋ยวผม ขยายพันธุ์เพิ่มนะครับ จะตอนก็ได้จะปักชำก็ได้ หรือจะเอาไปเสียบยอด ต้นส้มโอก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่าเราสะดวกวิธีไหน ปักชำง่ายที่สุดนะครับ ก็วันนี้พาผู้ชมมาดู ถึงประโยชน์ของยางรถยนต์เก่า ที่เรา เปลี่ยนยางแล้วก็เอาทิ้งไว้นะครับ ถ้าทิ้งไว้เฉยๆมันก็ช่วงนี้ หน้าฝนน้ำเข้าไปขังยุงมาไข่ ก็มีโอกาสที่จะเป็นไข้เลือดออกกันนะครับ เป็นที่เพาะพันธุ์ยุงเพาะพันธุ์เชื้อโรคครับ วันนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้เนาะฝากผู้ชมทุกท่านช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ช่องนายปอพอเพียงให้ด้วย ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ